เอิ้นพ่อ พูดนะ เอิ้นพ่อ อัน นั่งรอ นั่งรอ โอ้ย
โอ้ย น้ำอัน
อีหล่าเอิ้นผู้ใด เอิ้นผู้ใด ฮะ น้องเพชรเอิ้นผู้ใดลูก
ป๊า ป๊า
โอ้ย
ยุบยัง
โอ้ย รถเป็น ปิดรถนะ
วิตามินมาให้เพชร วิตามินมาให้เพชร กิน โอ้ย น่ารักจังเลย
อันนี้ให้พี่พลอย พี่พลอยกินก่อน
อ่ะ พี่พลอยให้ตัวเองกินไหมลูก เอา
โอ้โห ดีใส่แซงเดี๋ยวเลย 3 เม็ดแล้ว
วิตามินซี
อันนี้ให้ใคร อันนี้ให้พ่อก่อน ให้พ่อก่อน
มา มา มาให้พ่อหน่อย
แปรงฟันเหรอ
ใส่ปากเลยนะคะ
ขอบคุณครั
แปรงฟันทำไม
บ ขอบคุณครับ เอา
โอ้ คือเหลี่ยมแท้เม็ดนี่ นี่คือเหลี่ยมแท้
เออ
แซ่บบ่
แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ครับ แซ่บบ่ แซ่บบ่ เอา เอา ตาหวานยังไงลูก ตาสมยังไง ตาสม เฮ็ดตาสมดู สม ตาหวาน โอ้ โพดวิตามินแล้วล่ะนี่ พอแล้ว พอแล้วลูก เออ พ่อสม พอแล้ว โอ้ย งอ
ไหว ว้าย ปากแดงไหม
โน โน ไม่เอา โน ไม่เอา ไม่เอา
สม
หนูไม่ต้องขับรถ ขับรถทำไม
อัด อัด ไหน ไหน
อุ้ย
จุ๊บพ่อหรือยัง
จุ๊บยัง
โอ้ย รถไป ปิดรถกัน
จุ๊บยัง
โอ้ย รถไป ปิดรถกัน
จุ๊บยัง
โอ้ย รถไป ปิดรถกัน ปิดรถกัน
สายตาสมดู ตาสม เด้งดึงดูลูก น้องสิพาอ้ายเลาะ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 
หมูเด้งหมูเด้งไหม หมูเด้งหมูเด้งเอิ้นหมูเด้งหมูเด้งเอิ้นหมูเด้ง หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งอ้าปากไหม
เอาหมูเด้งหมูเด้งยังไงลูก หมูเด้งยังไงคะน้องเพชรมาทำหมูเด้งให้พ่อดูหน่อย
ไปทำหมูเด้ง
มามาทำหมูเด้งทำหมูเด้ง หมูเด้ง หมูเด้ง
หมูเด้งหมู
เด้ง เด้งเด้งเด้ง เอาเลาะเลาะท่านน้องสิพาอายเลาะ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 
อุ้ยอุ้ย
เอาเพลงใดกันแท้สิแต่งตัวมาดแมนปานดาราโก แต่งตัวมาดแมนปานดาราโกสิบโอ้โหมาชุ
ขับรถที่ช่วงไหนอันไหนหอดนี่นี่นี่จะอยู่ถ้าเป็นถ้าสองคนเขาจะแย่งกัน
อืมอืม
แต่ให้กันเด้ให้กันคน
เอ้าเอ้า
เดี๋ยว
ให้คนใดคนหนึ่งอยู่
กอดกันลูกกอดกัน
รักกันรักกัน
รักกัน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 โอ๊ยมันก็หมูเด้งเถอะเนาะ
เก็บกล้อง
ยังเอ็ดมันตกกระปุก
เอาได้ทานแล้วเด้งมันนี่เด้ง
เอาหมูเด้ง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 
หมูเด้ง
เอาเฮ็ดหมูเด้งกันแล้วนี่เอาหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
หมูเด้ง
หมูเด้ง
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งอ่ะน้องพี่พลอยทำหมูเด้งหมูเด้งทำหมูเด้ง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 
ปากก็เบื่อหลายย่ำเบาแม่
ข้าวโพด
เอาเอิ้นแม่ซะแม่น่ะเอิ้นพ่อดู
โอ้โห
อูป่อ
เอิ้นย่าเอิ้นย่าดู
ย่า
ป้าวิทย์เอิ้นป้าวิทย์กันนะเอิ้นวิทย์กับวิวี